อันนี้เป็นคาเฟ่รถไฟนะครับ เป็นโมเดลรถไฟนะ เมืองจำลองครับ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
พูดเลย ใช่
ไปแล้วหนูผ่านเมืองกันละ
เมืองนี่สวยมาก
โอ้ยนี่บ้านหลังนี้ไฟไหม้มาครับ <laughs> บ้านนี้ไฟไหม้มานี่รถดับเพลิงด้วย นี่ครับมาทางนี้นะนี่
นี่ไปขึ้น
จอดรับคนด้วย
โอ้โห
จอดรับคนด้วย
แตงแตง
<laughs>
จอดรับคนด้วย
จอดรับคนด้วยนะนี่นะนี่มาอีกฝั่งหนึ่งใช่เป็นทีมงานวัดนะอันนี้รู้ป่ะเวทีลิเก
ขนาดนี้แล้ว โอ้ทัวร์
เวทีลิเก
นี่มีสาวลำวงด้วย
คุณทัวร์มาลงด้วยนะ
มีทัวร์ลงด้วยไง วันนี้มาที่ The Layout of Train นะครับ อันนี้เป็นคาเฟ่รถไฟนะครับ เป็นโมเดลรถไฟนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะครับไป เนี่ยขับรถบรรทุกอะ
เอาขาถ่ายดิ
ไปได้ไหมไปไม่ได้เขาตั้งไว้เฉยๆไป
ไม่ใช่ มาเนี่ย
ล็อกไว้
ล็อกไว้
โอเคไปเดี๋ยวไปซื้ออะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูรถไฟกัน
ความจริงมันขยับไม่ได้อยู่แล้วนะ
ถ้าอยากไม่ได้เขาทำเป็นเลนเนี่ยเลนรถเนี่ยเขานั่งให้ถ่ายรูปเฉยๆเนี่ย ไป มีเลี้ยงหมูด้วยเลย หมูอุดอุดไปดูข้างใน
มีน้ำด้วย
มีอะไรให้โดนกินอีกไหม
ปลาเออรารา
โอ้มีรถเดียวรถไฟด้วยครับเพียบเลย โอ้โห นี่รถไฟเยอะเลย
ไปเลย
รถไฟรางเลย ชอบคันไหนเรา ครับเข้าไปเลย
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
โอ้ ไปดู เมืองจำลองครับ โอ้โห ใหญ่โต มโหฬาร นู่นล่ะอ่ะ
นู่นคันหนึ่ง
นี่ครับเป็นเมืองเลยนะเนี่ยดิ
เมืองเลยอ่ะเมืองแบบเมืองเลย
โอ้โห
นี่
นี่มีอะไร
นี่คันหนึ่ง
นี่คือรถไฟเหรอเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรากลับไปเก็บฝั่งนู้น
นี่รถไฟคันหนึ่ง
โอ้โห โหเมืองจำลองใหญ่มากครับ
ตรงนี้มัน
ใหญ่มากจริงๆ
สวยมากอ่ะ
นี่ครับไป ดูดิรถไฟนี่ใช่ไหม นี่รถไฟจอดอยู่
และมุม
นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
อะไร ใช่
ไปแล้วหนูผ่านเมืองกันละ
เมืองนี่สวยมาก
โอ้ยนี่บ้านหลังนี้ไฟไหม้มาครับ <laughs> บ้านนี้ไฟไหม้มานี่รถดับเพลิงด้วย ไอ้โดนเห็นอะไรบ้าง
นี่มีรถด้วย
โอ้ รถด้วยเหรอรถขนรถใช่รถไฟขนรถใช่ไหม
อ้าวเข้าอุโมงค์ไหม
โอ้มีเมืองนะมีเหมืองนะดูดิ
ข้าว
โอ้ นี่ครับนี่ไปเลยรถไฟลอดอุโมงค์ไหม
มานี่แล้ว นี่
รถไฟจะลอดอุโมงค์ครับเนี่ย
เขาจะผ่านไปนะคะ
ไปแล้วครับจึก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 โน่นครับลอดอุโมงค์ไปแล้ว โหลอดอุโมงค์ไปแล้วครับ
ผ่านมาแล้ว
ลอดอุโมงค์ไปแล้วโห โหเดี๋ยวเขาจะไปส่งที่ตรงเมืองนู้นนะใช่ไหม
น่าจะรอบเลยนะ
ตรงเมืองนู้นนะเนี่ยรางอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่า อันอื่นจะเป็นขบวนอื่นเนาะ
อ๋อ อ๋อแล้วแต่เส้นอย่างนี้นะ
นี่ใช่ครับ นี่จอดแล้วจอดไหลกลับแล้วกลับแล้วกลับ
ตอนนั้นเป็น
กลับมาแล้ว
กลับไปแล้วครับ
อันนี้เหมือนไปไชน่าทาวน์เลย
ใช่อันนี้เป็นเมืองเป็นจีนเป็นทัชมาฮาลนะฝั่งโน้น ใช่ใช่นะไปนู่นแล้วครับกลับไปแล้วมีกระเช้าด้วยไหมหรอก กระเช้าขึ้นข้างบนนะ
ใช่ใช่กระเช้าขึ้นข้างบน
กระเช้า
โอ เค
อันนี้เป็นบ้านเหมือนไทย
ใช่ครับบ้านไทยนะนู่นนะ
มานี่แล้ว
นี่กลับมาที่โรงกลั่นน้ำมันครับ
แล้ว
โชว์รูมรถ
ใช่ครับ
ก็กลับมาที่บ้านหลังนี้ครับ
บ้านไฟไหม้แล้วนี่
เฮ้ยบ้านไฟไหม้นี่
มีรถดับเพลิงด้วย
รถดับเพลิงมีรถดับเพลิงเป็นกระเช้าด้วย
อ่าฮะ
มาดูออกจากอุโมงค์มาขบวนนะครับนู่นนะ
จะออกจาก
ข้างหลังนี่ครับ TGV ของฝรั่งเศสนี่ครับ
อ๋อ
นี่เห็นไหมนี่วิ่งเนี่ยดูว่าวิ่งสวนกันเนี่ยครับเนี่ย
ออกจากอุโมงค์นะครับตอนนี้
โอ้โหเสร็จ
นี่ครับมาทางนี้ด้วยโอ้โห
เอเชียไท
อาคารสถานีชุมทางรถไฟ
ย
นี่ครับมาทางนี้นะนี่
อ๋อ
นี่
จอดรับคนด้วย
โอ้โห
จอดรับคนด้วย
เท่มากเลยอ่ะ
แตงแตง
จอดรับคนด้วย
จอดรับคนด้วยนะนี่นะ
ขณะนี้รถไฟกำลังจอดที่สถานีบางว่า
ในสนามบิน
ในสนามบินด้วย โอ้นี่ ดูฝั่งโน้นเครื่องบินจอดเต็มเลย
อันนี้สถานีดอนเมืองไหม
นู่น
ฮะ
ใช่ใช่เครื่องบินกำลังขึ้นเครื่องบินกำลังขึ้น
ไหนเครื่องบินกำลังบินเหรอ แหม นี่หอบังคับการครับนี่หอบังคับการ
บางว่า
<laughs> ใช่เปล่า
ไม่เนี่ย
ตอนนี้สถานีบางว่าโอ้โห
บางว่า
นะครับนี่เครื่องบินจอด
นู่นเดี๋ยวจะไปนู่นเดี๋ยว
เต็มเลยนู่น โอ้
ไปยังไง
ไกลนู่นนะ
ใช่
นู่นครับ
เกาะนู่น
มันเกาะ
เราเห็นไหมเกาะนู่นเลย
เห็น
นู่นไง กำลังสถานีรถไฟฟ้านะนู่นนะ
จอดนานยัง
ซี่กำลังเข้าเทอร์มินอล
สายสีอะไรนี่สายสีอะไร
สายสีไม่รู้มันเป็นสีแดงแล้วสายสีแดง
<laughs> นู่นครับเข้าไปจอดใน terminal แล้ว
เข้าจอดในเทอร์มินอลแล้ว
นั่น
โอ้
อีกแล้ว
นี่ BTS มา
เราจะวิ่งสวนกับสายสีแดงออกมาแล้วครับ
นู่นนี่สวนกันเลย
สายสีแดง รถไฟสวนกัน
โอ้โห
ขอดาวนะ นี่สายเสียเงิน
นี่ครับ
รอเหรอ
BTS เข้าชานชาลาไปแล้ว
ไปนู่นแล้วแล้วก็จอด
อ๋อ
แล้วก็จอด
โอ้โห
นี่ครับมาอีกแล้ว
มาแล้ว
นี่มีไฟด้วยนะ
นี่สองคัน
สายสีแดงกับสายสีน้ำเงิน
อันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไปตีม
ใช่ไหมงานวัดใช่ไหม
โอ้ทัวร์
งานวัดนะอันนี้รู้ป่ะเวทีลิเก
นี่ลิเก เออเวทีลิเก
นี่ มีสาวรำวงด้วย
คุณทัว
ใช่
ร์มาลงด้วยนะ
มีทัวร์ลงด้วยไง
อ๋อเป็นงานวัดนะนั่นมันเป็นเวทีหมอลำเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ นี่อันนี้หนัง
นี่ครับใช้หนังกลางแปลงนะไฟมาแล้วครับ
หนังกลางแปลงอันนี้
ปูนปูน
ไปมาพอดีเลย
รถไฟมา
ว้าวผ่านหนังกลางแปลง
นี่
นี่น่าจะ
นี่ครับโห
นี่น่าจะ
ไปแล้วดูดิวนไปไหนอีก
ไปไหนวน
ไปจอดชานชาลานู้นป่ะเดินเข้าไปข้างในครับ
นี่น่าจะ
เนี่ยมาดู
นี่น่าจะนำเที่ยวนะ
นี่ไงโหโค้งไปนู่นละ โค้งไปนู่นแล้วครับ
นี่น่าจะ นำเที่ยว
ตลาดเก่า100
อ๋อ
ปี
นู่นครับไปนู่นแล้วครับรถไฟ
แล้ววนครับวน
เป็นเมืองจำลองนี่เมือง ไทยอะเนาะไทยในชนบทเลย
ใช่ของไทย
เนี่ยเป็นบ้านทรงโบราณนะ โอเคครับมาฝั่งนี้ต่อ
บอกพี่เขาให้เอา
อันนี้เป็นในเมืองแล้วนะ
รถไฟมา
ตอนนี้ในเมืองล่านี่มีอะไรบ้าง
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจนี่สถานีตำรวจใช่ครับ
นี่ อุ้ย
ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวงนะนี่นะ แต่สะพานเนี่ยเป็นทางรถไฟที่มีแบบสะพาน นี่อะไรเหรอ สถานีดับเพลิง
ดับเพลิง
สถานีดับเพลิง
นี่โหดู
โหดูตึกนี้ดิ
ใช่ครับ
สูงใหญ่เลย
ดูมุมกว้างนะไปนู่นเลยนะ
โอ้ใช่
โหเขาทำโอ้โหเยอะมาก
เขาบอกเขาประดิษฐ์มาเป็น10 ปีนะ
ดี 10ปี
เราใช้เวลาปีกว่าในการประกอบ
โอ้ เยอะเลยนะครับเนี่ย
ยอดเลยอะแล้วดูทำภูเขานะเหมือนจริงเลยนะ มีถ้ำมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นะครับมีข้างในนะมีอุโมงค์ด้วย
ข้างในมีอุโมงค์ด้วย
ถ้ำขุนตาลมาเอา
นั่นอะไร
<laughs> นี่ครับ
นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่รถไฟมาแล้ว
สองขบวนด้วยเดี๋ยวขบวนนี้จะไปไหน
ไปไหนครับ อ้อมไปนู่นนะ นี่รถไฟมาแล้ว
โอ
โอ้
ค่ะ
ไปนู่นแล้วครับนี่ข้ามสะพานมาแล้ว
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วข้ามสะพานข้ามสะพานเอ๊ะสะพานนี้เหมือนสะพานแม่น้ำแควเลย
สะพานข้ามสะพานไปแล้วครับโน่นไปนู่นแล้ว นี่มาอีกขบวนแล้วครับ
นี่ขบวนนี้ไปไหน
วนไปนู่นนะ
วันนู้น
วนไปโน่น
ข้ามสะพานนะข้ามสะพาน
ใช่ข้ามสะพานไป
นี่เดี๋ยวจะค่ะ คันนี้ก็จะมาอีกนะ
นี่จอดอยู่นะเติมถ่านหินป่ะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
เข้าเมืองเข้าเมือง
ครับรถไฟมาแล้วข้ามสะพานนะครับ อันนี้บอกว่าจำลองมาจากอเมริกานะครับอันนี้
ที่เป็นสะพานสีแดงใช่ไหม
นี่มาแล้ว
สายสีแดงครับ
โอ
โอ้้สวยเลย
สายสีแดงมาตรงนี้แล้ว
ไปนู่นเลยนู่น
มีเรือ
ใช่ข้ามทะเลนะ
ข้ามไปแล้ว นี่ที่ฝั่งนี้เมื่อกี้นะ
กลัวเฮลิคอปเตอร์ชนไง
นี่ไงมีเรือรบนะ
ใช่เป็นเรือรบ
เรือรบนะครับนี่
เยอะเลยมีเรือหลายรูปแบบ
โอ้มีเรือท่องเที่ยวด้วย
เครื่องบิน
มีรถก็มีเรือเล็กก็มี
อะไรลูก เครื่องบินนะ
เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ก็มี
มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปลงจอดบนเรือครับไป เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ไปลงจอดบนเรือแล้ว
อ๋อเครื่องบินนี่ขึ้นมาจากเรือไงลูก
ใช่ใช่เพิ่งขึ้นไป
จากเรืออันนี้เรือสำราญเรือสำราญ
นี่ เรือสำราญเรือสำราญหรอก
เรือ
อันนี้จะเป็นหมู่บ้านเอาเรือสำเภานู้นอ๋อใช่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 
โอ้น่ารักเก่งจังเลยเห็นด้วย
อ๋อโอเค อันนี้จะเป็นบ้านบนเกาะนะ
ใช่เป็นเหมือนฝรั่งอะเนาะบ้าน
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับมา
ทางแนวยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
ดูฝั่งนี้ครับนี่น้ำตกทีลอซูครับ
ตรงนี้ใช่ไหมเป็นน้ำตกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ก็ไหลลงมานะนี่จะมีรถไฟอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหล ผ่านภูเขารถไฟผ่านนี่นะ
ใช่ครับ นี่นะครับมีรถไฟจอดอยู่นี่นะ
แล้วก็มีบ้าน
อ๋อ
บ้า
ดนเห็นอะไรบ้างลูกดนชอบตรงไหนบ้าง
เนี่ย ชอบอันไหนครับ
โอ้บ้านนี่อย่างสวยเลย
จ้า
<laughs>
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้มีวัดอยู่นั่นด้วย
อุ้ยมีวัดอยู่บนเขาด้วยลูกเห็นไหม
เห็นไหม
วัดอยู่บนเขา
นี่เราจะ ต้องเดินสัญญาณ
งั้น นี่ครับนี่รถไฟมาแล้ว
อ้าวนี่คันเดิมนี่
นี่ไง
ไงไปแล้วก็กลับ
นี่ข้ามสะพานมาแล้ว
เอาสถานแล้ว
นี่ครับผ่านเมืองมาแล้วครับ
นี่รถไฟมีไฟอยู่ข้างในด้วยนะ
ใช่ผ่านเมืองมาแล้วครับจอด
อาจอด
จากสถานี
รับคนกันรับคนกัน
ใช่จอดสถานีรับคน
ทิศมาต่อครับ
ไป
มาต่อแล้ว
ข้ามสะพานอีกแล้ว โอ้
ข้ามสะพานอีกแล้ว
ใช่ข้ามสะพานอีกแล้วครับ Across the bridge โอเคข้ามสะพานมาแล้วจะยืน เย้โอ้โหไปนู่นแล้วครับ โอ
แล้วโค้งแล้วก็เข้าไปในเมือง
้ โค้งแล้วก็ไปส่งคนในเมืองต่อครับนี่โอ้โห
ใช่ บ๊ายบายรถไฟ
เป็น story เลยเนี่ย กว้างมากครับเขาทำเป็นเมืองแบบเมืองใหญ่ๆเลยนะครับ จำลองเมืองแล้วก็มีรถไฟวิ่งนะครับมีทั้งสะพานตึกภูเขาวัด
ใช่
อาคารต่างๆนะครับนี่ครับเขาทำ จำลองเหมือนจริงเลยนะครับเนี่ยนะครับมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับตรงนี้ มากันได้นะครับนครปฐมนะไม่ไกลนะครับ
ไม่ไกล เข้าฟรีนะคะ
เข้าฟรีแต่อาจจะช่วยอุดหนุน
อุดหนุนคาเฟ่เขาหน่อย
อาหารเครื่องดื่มเขาหน่อยนะครับ
โอ้
โดนชอบ
เราชอบแม่ก็ชอบตรงนี้ก็ชอบ
บ้านไฟไหม้ตรงนี้นะ
ตรงเป็นบ้านใช่ที่อยู่บนเนินเขาอ่ะ
นู่นเหรอ อ๋อโอเค
อุ้ยอาหารมองหมุนด้วย
ใช่
รถไฟอันเนี้ยขบวนยาวมาก
ครับ
ยาว
โอเคครับวันนี้มาเที่ยวที่ The Layout for Train นะครับ มาดูโมเดลรถไฟจำลองเมืองกว้างมาก
ใหญ่มาก
เยอะมากครับ
ทำดีมาก
ใหญ่มาก ใช่ครับมีแอนิเมชันมีรถไฟแบบเคลื่อนที่ได้ด้วยนะใช่ไหม
ๆใช่
โอ้ทำเป็นหลายๆอย่างเลย
ใช่
โอ้ย
มาชมกันได้เลยครับเด็กๆชอบผู้ใหญ่ยังชอบเลยนะครับ
ใช่
ครับมากันได้ที่
เปิดเลยค่ะ
นครปฐมนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับสำหรับคลิปนี้ของน้องนดลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องนดลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ติ้ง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 
โอ้รถไฟมารถไฟมารถไฟมา